สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้สอนทำกระป๋องเบียร์ ใช้ริบบิ้น สีเทาเงินนะคะ อันนี้ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว สี่ เส้น เบอร์ สอง เอามาแบ่งให้มีความกว้างที่ เก้า มิลค่ะ ใช้ที่แบ่งริบบิ้นนะคะ ส่วนช้างก็จะใช้ริบบิ้นสีครีม อันนี้ใช้ตาละคังนะคะ ส่วนสีเทานี้จะใช้ ที ดับเบิลยู แหล่งซื้อสติกเกอร์ริบบิ้นแล้วก็ที่แบ่งริบบิ้นนะคะ เดี๋ยวจะลงให้ในรายละเอียดสามารถคลิกดูเลือกซื้อได้เลย ทำกระป๋องกันนะคะ พับครึ่งริบบิ้น ทำฐานสี่ค่ะ เส้นแรกตั้ง เส้นที่สองคล้อง เส้นที่สามคล้องจากด้านล่าง เส้นที่สี่คล้องเข้าห่วงด้านซ้าย ปลายริบบิ้นด้านบนก็เอาเข้าห่วงอีกรอบหนึ่งมันก็จะได้ฐานสี่ จากนั้นทำฐานแปดค่ะ พับทะแยงขึ้น ด้านล่างทะแยงขึ้น ด้านบนทะแยงลง บนซ้ายทะแยงลงแล้วก็ล็อกริบบิ้นเลย จากนั้นหยิบขึ้นมา สี่เส้นนะคะ หนึ่ง สอง พาดไป สาม พาดไป สี่ พาดไปมือซ้ายประคองนะคะ นิ้วชี้นิ้วโป้งซ้ายหยิบ ขวาแรกด้านบนปล่อยลง ด้านล่างก็หยิบขึ้นมาพาดแทน ขยับแล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆค่ะ หยิบขึ้น ปล่อยลง หยิบขึ้น ปล่อยลง หยิบขึ้น ด้านบนก็มีสีเส้น ด้านล่างปลายริบบิ้นโผล่แบบนี้ เส้นนี้นะคะ ขวาแรกปล่อยลงก่อน ถัดมาเข้าห่วงแรกออกห่วงแรก ถัดมาอีกค่ะ เข้าห่วงแรกออกห่วงสอง สุดท้ายเข้าห่วงแรกผ่านห่วงสองออกห่วงสาม สอดลอดเบี่ยงไปเลย ครบแล้วทีนี้เราก็จะดึงริบบิ้นแต่ว่าไม่ต้องแน่นค่ะ แล้วก็คว่ำลง เราจะสานลายขัดกันสองรอบนะคะ หยิบเส้นด้านหน้าขึ้นมา ข้ามหนึ่งแล้วสอด ขยับ ข้าม แล้วสอด ข้ามทุกครั้งนะคะ เส้นที่สาม เส้นที่สี่ เส้นที่ห้า เส้นที่หก เส้นที่เจ็ด แล้วก็เส้นที่แปดค่ะ ได้แล้วหนึ่งรอบ ทีนี้ก็ทำอีกรอบหนึ่งค่ะ เหมือนเดิม เส้นที่หนึ่งข้ามแล้วสอดเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และ แปด ครบ เสร็จแล้วก็ ตะแคงแล้วก็ดึงเลยค่ะ ได้แล้วทีนี้เราจะพาดสองนะคะ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นนับหนึ่ง สอง พาด เรียงไปค่ะ หนึ่ง สอง พาด พาดไปเรื่อยๆ ข้ามสองทุกครั้ง ข้ามมาหกเส้น เหลือด้านบนสองเส้นนะคะ เส้นนี้สอดเข้าห่วงแรกค่ะ ถัดจากเส้นสุดท้ายที่เราพาด อีกเส้นหนึ่งเข้าห่วงเดียวกันค่ะ ออกห่วงที่สอง ได้แล้วก็พลิกแล้วเก็บเก็บริบบิ้นขึ้นไปเลยค่ะ ได้กระป๋องเบียร์แล้วนะคะ ก็ เอาสติกเกอร์มาติด แปะไปตรงมุมนี้นะคะ เลือกมุมตรงนี้ เนี่ยค่ะ ตรงสามเหลี่ยม แปะลงไปเลย ได้แล้วค่ะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ แล้วก็คว่ำก้นขึ้นมา แล้วก็สอดลอด แบบนี้ได้เลย